อ่า คืออย่างนี้แล้ว
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโส ภะคะวะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโน สุขโต โลกวิทูอนุตตโร ปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานัง
พุทโธ ภะคะวะติสวะ โต ภะ คะ กา
ลิโก เอหิปัสสิโก โอปะยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวิญญูหิติสุปฏิภะวะโตสาวกสังโฆ ยะ ตังพุน เกตังโลกัสสติ อิติโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวะคาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิติโก อากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวิญโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะปฏิปันโน ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสัง โค ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอาถปุริสโภค โยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ โส ภะคะวะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะ โน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ จัตตาริปุริสยุคานิอัสสาติ อิติโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวะ สันทิฏฐิโก อากาลิโก เอ โตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโต
เดี๋ยวกล่าวคำบูชาแล้วเวียน
นี่นี่สามรอบก่อนสามรอบก่อน
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ว่าตาม อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
พุทธังอภิปูชยามะ
พุทธังอภิปูชยามะ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอบูชาสักการะ
ขอบูชาสักการะ
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ผู้ประกอบด้วยคุณเก้าประการ
ผู้ประกอบด้วยคุณเก้าประการ
มีความเป็นพระอรหันต์เป็นต้น
พระอรหันต์
ด้วยผ้าห่มนี้
ด้วยผ้าห่มนี้
เครื่องสักการะ
เครื่องสักการะ
แสงประทีป
แสงประทีป
และดอกไม้เหล่านี้
และดอกไม้เหล่านี้
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
ธัมมังอภิปูชยามะ
ธัมมังอภิปูชยามะ
ปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุ สานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายะ วินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน
ปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ จัตตาริปุริสายุคานิอาถาปุริสปุคาละเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ
อิติปิโสภะคะวา สัมมาสัม
ตัวหนังสือหัวลงไม่เป็นไร อันนี้ต้องอยู่หาง หัวมันลง
เอาใครสวดชยันโตได้ สวดได้ไหมคะชยันโต
แม่ชีนำมาเดี๋ยวก็ไปก็ได้
ยันโตโพธิยามูเลสกยานังเอเกสาภาพุทธานังอาคาปะโตปะโมคติสุนะคตังสุมังคลังสุปะภาตังสุหุทิตังสุขโนสุมุนหุตโตจะสุยิขังพรหมจาริสุปทังขีนังกายกรรมังวาจากรรมังปะทาขีทาขีนาปะทาขีนานิกตวานรพันตาเท ปะทา
เน ปะทาคิเน
ตุสัพพเท
สัพพพุทธานุภาเวนะสัทโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมัง
มังค
รักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต
สวดมนต์ก่อนหรืออธิษฐานก่อน จะสวดมนต์ก่อนหรืออธิษฐานก่อน สวดมนต์ ใครนำ นิกธาตุ
สารีริกธาตุ
มหาโพธิ
มหาโพธิ
ชินะโยจา
ชินะโยจา
พุทธรูปัง
พุทธรูปัง
สักลังสัทธา
สักลังสัทธา
ทิสาทิโส
ทิสาทิโส
เอหิ
ไปทางไหนอะ